เป็นคือกันหมด มันคือความฝันของ FC หลายๆคนที่อยากจะทำสิ่งนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับสำหรับคลิปนี้กับว่ามีประเด็นเรื่องราวข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับดราม่าอีหยังมากมายนะครับ ผมกับพยายามตะเวนหานะครับ ข้อมูลข่าวสารเพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังนะครับร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาคือเก่าคือเดิมครับ ผมก็ได้มีโอกาสได้ไปเห็นแพลตฟอร์มบ้านฟ้าของแม่ครูหน่อยนะครับ ตามที่ผมขึ้นให้ FC ได้เห็นกันนี่แหละครับ เพิ่นเป็นข้าราชการวัยเกษียณนะครับ แต่ว่าเพิ่นมีความชื่นชอบบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่า FC หลายๆคนนะครับก็จะมีแนวความคิดคือจังแม่ครูหน่อยเนี่ยแหละครับนะครับ ในบริบทครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้ามีโอกาสบ่ว่าจะเป็นทางใดทางหนึ่งนะครับ เพิ่นใฝ่ฝันว่าอยากจะมีสักครั้งนะครับ ที่จะได้มีโอกาสในการที่จะว่าจ้างค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกมาทำการแสดงอยู่บ้านเพิ่นนะครับ ความรู้สึกแม่ครูหน่อยเพิ่นบอกไว้จังซี่ครับ เพิ่นบอกว่าถ้าข่อยถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับข่อยสิจ้างโตเกียวมิวสิกมาลงนาข่อยสิเมืองว่าสิมีคนมาเมืองนำข่อยหลายบ่นะครับ เพราะว่าตามที่แม่ครูหน่อยเราติดตามว่าแต่บอสบิ๊กแล้วก็ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกไปแสดงอยู่ไสก็ตามครับ มีแต่คนนำไปเมืองนะครับ ผู้จัดพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพเอาไปลงไสผู้คนกะอัญะแม่ครูหน่อยเพิ่นก็เลยอ่อนซ่อนนะครับ เพิ่นก็เลยมีความใฝ่ฝันนะครับครั้งหนึ่งว่าสั่นเสียวมาลงหน้าพุ่นละหน้าเรากว้างแท้เด้พี่น้องนะครับบ่ธรรมดาเด้แม่ครูหน่อยนี่นะครับลงหน้ามาเมืองว่าสิมีไผมาเมืองนำเล่าบ่ว่าสั่นมันคือความรู้สึกของ FC นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ ที่เพิ่นอยากจะเป็นจังซี่นะครับ นั่นก็คืออยากจะว่าจ้างวงที่ตัวเองรัก วงที่ตัวเองชอบ มาทำการแสดงอยู่บ้านเจ้าของสักครั้งนะครับเฮาจะเห็นได้หลายคนครับบ่ว่าจะเป็นแม่ฮักบ่ว่าจะเป็นผู้ support ศิลปินต่างๆนะครับ ต่างว่าจ้างนะครับ อ้ายโตเกียวมิวสิกไปทำการแสดง ตามสถานที่ต่างๆรวมถึง บ้านของแม่ฮักพ่อฮักต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างบ่ว่าจะเป็นทั้งพี่สมหญิงแม่จันทินา รวมถึงแม่ขวัญ รวมถึงแม่เปิ้ลโรงงานสมุนไพรนะครับ แม่ๆหลายๆคนนะครับที่เพิ่น มีทุนทรัพย์ที่เพิ่นมี โอกาสนะครับ ได้ว่าจ้างค่ายโตเกียวมิวสิกไปทำการแสดงตามสถานที่ต่างๆนะครับตามที่เพิ่นระบุหรือแม้กระทั่งงานบุญ นะครับงานมงคลต่างๆหลายคนก็เป็น FC โตเกียวมิวสิกก็ว่าจ้างบ่ว่าจะเป็น วงเล็กวงน้อยบ่ว่าจะเป็นปีกย่อย ขอให้ได้ขึ้นชื่อว่าค่ายโตเกียวมิวสิก เพิ่นก็ว่าจ้างไปได้เบิดนะครับเพราะว่า ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเพิ่นมีถ้อยเพิ่นมีปีกย่อยในการรับงานตามที่เฮาฮู้กันล่ะครับบ่ว่าจะเป็นงานคู่งานเดียว หรืองานเซตแบบใด2ชั่วโมง5ชั่วโมงหรือสอดแจ้ง ว่ามาได้เบิดครับสำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกพร้อมที่จะนำเสนอพร้อมที่จะเสิร์ฟความสุขความสนุกสนานไปฮอดเฮือนฮอดซ่านพ่อแม่ FC นี่แหละครับผมก็เลยนำเสนอความรู้สึกของ FC ว่า หลายคนก็มีความใฝ่ฝันของตัวเองเหมือนแม่ครูหน่อยเนี่ยแหละครับแม่ครูหน่อยเราก็มีความฝัน อยากสิเป็นสักครั้ง นะครับในการว่าจ้าง นะครับ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมาทำการแสดง นะครับนี่คือความรู้สึกนี่คือความฮักความผูกพัน บ่แค่ที่จะนำเสนอเรื่องราวข้อมูลข่าวสารแค่นั้นได้ครับ FC ถ้ามีโอกาสก็อยากจะ support ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก แบบที่แม่ครูหน่อยเพิ่นสิเป็นนี่ล่ะนะครับฉะนั้นแล้วผมก็เลยเห็นความน่ารักของแม่ครูหน่อยผมก็เลยนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้เห็นถึงความรู้สึก FC ตัวเล็กๆ FC ตัวน้อยๆ แต่ว่าไวบ่ธรรมดาครับ แต่ว่าเพิ่นมีความฮักความแพงเพิ่นเอ็นดูเพิ่นทึ่งในความสามารถของผู้ชายคนนี้ ถือว่าบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นลูก ของแม่หน่อยกันเลยก็ว่าได้นะครับในบริบท อย่างที่ผมบอกข้างต้นครับแม่ครูหน่อยเพิ่นก็เป็น ข้าราชการเกษียณเป็นครูเกษียณมาหลายปีแล้วละนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็มีความชื่นชอบ ในตัวของบอสบิ๊กและก็มีความชื่นชอบ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเพิ่นก็พยายามที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารในทิศทางที่เพิ่นสามารถสิเฮ็ดได้นะครับเพิ่น เฮ็ด คิดว่าอยากจะเป็น เพจหนึ่ง นะครับเป็นแพลตฟอร์มอีกแพลตฟอร์มหนึ่งเพื่อที่จะนำเสนอ ความสามารถ ของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ลูกๆศิลปินในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกให้คนได้รับรู้รับทราบ ไปนำกัน นั่นคือจุดประสงค์ของเพิ่นนั่นคือความปรารถนาดีความฮักความแพงของแม่ครูหน่อยที่เพิ่นมีต่อบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และกะค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ ผู้ใดอยากจะเห็นความเคลื่อนไหวไม่มีดราม่ามีแต่มุมน่ารักน่ารักนะครับ และก็ที่สำคัญครับนำเสนอแต่ทิศทางที่ดีก็ไปกดติดตามแพลตฟอร์มของแม่ครูหน่อยได้ตามที่ผมขึ้นให้ FC ได้เห็นกันนี่แหละครับ ไปกดติดตามเพื่อนไปให้กำลังใจเพื่อนนะครับซอยกันครับ คนละเล็กคนละหน่อย คนละไม้คนละมือ เพราะเป็นพลังที่ดี เป็นพลังที่น่าสนับสนุนนะครับได้เห็นความฮักความแพงของหลายๆคน ผมกับพยายามจะนำมาเล่าให้เห็นสุผู้ทุกคนแหละครับ ผู้ใดมีทิศทาง ผู้ใดมีแนวทางคอนเทนต์คอนเซปต์ที่ดี ในการที่จะ support บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สนับสนุนบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ทางใดกับทางหนึ่งบ่ทางตรงกับทางอ้อม ผมก็จะนำเสนอ ผมก็จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังกันแบบนี้อยู่เป็นประจำล่ะครับ FC ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ FC ได้รับชมรับฟังกันแบบนี้แหละครับ คือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย แนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับ ชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ในการทำคลิปนำเสนอข่าวต่อไปในอนาคตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ FC ได้รับชมรับฟังกันประมาณนี้แหละครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ